คนไม่มีว่ะคนน้อยอ่ะคือบรรยากาศมันไม่ให้อ่ะคือฝนตกอ่ะครับคือเราไปแกล้งใครไม่ได้เลยไงเราไปแกล้งใครไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
คือหลังจากที่พี่แหนมเนี่ยปั่นคนมาทั่วหาดสงขลานะครับ แกก็คอแห้งไงก็อยากกินน้ำสักนิดอะไรเงี้ย แล้วแกก็เดินมาเจอร้านร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งบรรยากาศโคตรดีนะครับ ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ
ร้านนู้น Oh my god! ลุยกันเลยร้านนี้ไปก็ บรรยากาศสวยไอ้ดอกตามมือตาม เรามาทำคลิปแกล้งเป็นแบบเป็นผู้หญิงอะครับคือสวยอะครับอยากให้ผู้ชายจีบอะครับโอ้ยอย่ามันอยากโดนนะครับอยากโดนนะครับโอ้ยอยากโดนนะครับ เฮ้ย มาเร็ว พนักงานเสิร์ฟล้อหล่อกูไม่กล้าเรียกไอ้ดอก เกินว่ะ น้องมีอะไรกินบ้างอ่ะ
พี่จะรับเป็นอะไรดีครับ
เอาเป็นอะไรก็ได้
โอเคครับรอสักครู่นะครับ
ค่ะ น้อง ค่ะ อีดอก คือ แบบนางร้านนี่คือแบบแม่งชิวๆอะครับ ชิวๆอะครับคือแบบหาผู้ชายล้อหล่ออะครับ ครับ อยากกินพิตตี้อะครับโอ้ยอยากกินพิตตี้อะครับ อยากกินพิตตี้อะครับ
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้ง
เมนูแล้วแต่จะสั่งอะต้มยำ
อ่า
ต้มยำ โอ้ยสุดยอดนะครับแล้วติดริมหน้าหาดด้วยไอ้โลกติดริมหน้าหาดคิดดูดิ
เยอะมาก
คือราคาเป็นกันเองไปถามไหมไปถามไหมเอาไหมไปถามไหมเอาไหมไปถามเลยไป
อ่า ไปถามดูว่าอร่อยหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ พี่ข่าวดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยอ่ะที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะพี่ กับข้าวที่เนี่ย ข้าวที่เนี่ย
อร่อยมากค่ะ
โอ้ย
คะแนน
ดูนี่คุณพี่ยังว่าอร่อยเลยอ่ะ
10 ป้าปอให้ 10คะแนน10ป้าปอให้11เลยค่ะ
คะแนน10ให้11เลยค่ะคุณพี่ร้านเรือใบติดหน้าหาดร้านดนตรี
ปลากระบอกเขาสดมากมาก
ดูดิดูดิ ก็จะหมดแล้วอ่ะ
ขาหมูเยอรมัน ชิ้นนี้ไม่รู้เป็นชิ้นที่เท่าไหร่ อร่อยมากค่ะ เกือบหมดแล้วค่ะ
อยากกินนะครับอยากกินนะครับบรรยากาศดีเดินไปชมกันดีกว่า
ไม่ใช่หรอ
อ๋อ อ๋อ มีนักร้องด้วยนักร้อง อยากร้องเพลงว่ะ แน่ ทำไมอ่ะ ทำไมจะตกกับฉันอ่ะ
ตกไหม
ทำไมอ่ะ
ตกไหม
ทรมาน หวังว่าเธอคงเข้าใจ
เจอผู้ชาย เพลงเศร้าอ่ะครับ แฟนจริง
นายเห็นฉัน ก็มันรัก ถึงแม้จะมีเพียงแค่หัวใจ ขอบคุณนางเอกวีของเราด้วยครับวันนี้ ถึงออกไป กลับมาหาคนที่รักเธอเกินใคร คนอย่างฉัน ขอบคุณนางเอก MV ด้วยนะครับผมวันนี้ส่งตรงมาจากประเทศอิตาลีเลยครับการแสดงนี่จบการแสดงนอกครับนี่ตอนเดี๋ยวฝนตกพี่แกเผลอถอดเสื้อวิ่งบนถนนได้เลยนะครับ
เกิน
ฝากผลงานฝาก
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศพาไปดูบรรยากาศ
เพลงมันเพลงเอา
เฮ้ย เพลงมันว่ะ เพลงมันเพลงมันเพลงรวยเพลงมันเพลงไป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 
โอ้ จอย คนที่รอ หัวใจพี่มันจมปลักละเพราะว่ารัก ลองว่าหัวใจของพี่
เขินไอ้ดอกเขินนะ
น้อง รักแรงแนมเออน้องแนมน่ารัก
ไป
หัวใจพี่มันจมปลักละเพราะว่ารักเพราะว่าหัวใจของพี่ไม่ยอม น้องแนม
อย่าลืมติดตามกด subscribe และ กดกระดิ่งไปด้วยวันนี้เรามาที่ไหนร้านเรือใบติดริมหน้าหาดก็เลย สบายครับคุณผู้ชมสบายสบายมากเลยครับโอ้